ครับไอ้น้ำมันที่อยู่ในนี้คือที่ flushing ออกมาครับ ก็จะเป็นสี ความสกปรก ครับวันนี้เราจะพามาทำการถ่ายน้ำมันหล่อลื่นของ Generator ของตัว Dometic ตัวนี้นะครับ ปกติแล้วก็ถ่ายเหมือนพวกเครื่องยนต์เล็กทั่วไปเหมือนพวก เครื่องปั่นไฟหรือว่า เครื่องอะไรต่างๆ เป็นเครื่องรอบต่ำ แต่ในสเปคก็จะระบุไว้ว่าใช้เครื่องยนต์ประเภท 4 stroke ก็คือ 4 สูบนะ Engine Oil ค่าความหนืดที่ SAE 10W40 นะแล้วก็นี่เป็นค่าที่เขาเทียบเกรดทั่วไป แต่ที่ผมเอามานี่ก็จะเป็น เกรด 10W30 ตัวนี้ไม่มีปัญหาก็คือจริงๆแล้วตัวนี้เป็นรหัส ตัวนี้เป็นรหัสบอกอุณหภูมิอีกที ตัวนี้ไม่ใช่อุณหภูมินะครับ 10W ที่ทาง Valvoline เคลมไว้ว่าจะสามารถใช้ได้กับ อุณหภูมิที่ติดลบ 20 คือรหัส 10 เนี่ยใช้ได้อุณหภูมิติดลบ 20 บ้านเราไม่ถึงอยู่แล้ว แล้วก็รหัส 30 ข้างหลังนี่หมายความว่า ทาง Valvoline ทำการทดสอบมาที่อุณหภูมิ 100 องศา และสามารถคงความหนืดไว้ได้ที่เบอร์ 30 เบอร์ 30 นี่คือ 30 40 ถามว่าการใช้กับรถประเภทใดเครื่องยนต์ประเภทใดสำหรับ 10W40 เนี่ยก็คือแบบเกรดทั่วๆไป จากความหนืดเยอะหน่อย ถ้า 10W30 ก็คือมันจะใสหน่อย เราดูแค่ตัวหลังพอตัวหน้าเรารู้แล้วว่า มันจะใช้ที่อุณหภูมิติดลบไม่ต้องไปมองมันดูตัวหลัง ที่ W30 ตัวนี้ ก็คือเป็นน้ำมันเป็นเครื่องที่ค่อนข้างจะ ใหม่ยังฟิตอยู่ ไม่มีรอยซึมรอยรั่วอะไร ก็ใช้น้ำมันใสเกรดใสๆได้คือน้ำมันเกรดจะสูงกว่า แต่ 40 เนี่ยมันก็จะมีความหนืดสำหรับรถที่ เครื่องยนต์ที่ใช้ความเร็วสูงเหมือนรถแข่งอะไรพวกนี้เขาจะเติม 40 ไว้หรือว่าเป็นรถเก่าไมล์สูงๆเพื่อที่มันไปอุดรอยรั่วรอยฟิล์มต่างๆ เพราะฉะนั้นเครื่องปั่นไฟใช้รอบต่ำ ก็ใช้ 30 ก็ใช้ได้เหมือนกัน ใช้ได้เหมือนกันใช้ได้ดีนะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการ ขั้นตอนการถ่ายน้ำมันเครื่องสำหรับของ Dometic นี่ เขาออกแบบไว้ให้ใช้งานได้ง่ายมาก เราไม่ต้องมีเครื่องมืออะไรเลย นะขั้นแรกก็คือ ใช้นิ้วตัวนี้งัดนี่ออกมาเลย ก็จะพบ กับรูถ่าย จะเห็นว่ารูถ่ายเนี่ยเขาจะทำกรวยไว้นะเป็นของฝรั่งเนาะทำกรวยแล้วเททิ้งได้เลย เททิ้งครับกรวยล็อกไว้ให้เข้าไปข้างใน ถ้าเราเปิดแล้วเราก็ เอียงเอียงนี้มันก็จะเทออกมานอกกรวย แล้วก็หาภาชนะมารองไว้ แต่ของผมนี่ผมก็จะเอา ผ้านี่รองแล้วก็เมื่อกี้ตัดอันนี้ไปแล้ว จะเทใช้กระป๋องเก่า เข้าไปรับเมื่อเปิดแล้วนี่เข้าไปรับแล้วก็เทออกมาแค่นั้นอ่ะเดี๋ยวพาไปทำด้วยกันเลยครับ นี่ผมก็หากรวยเล็กได้แล้ว วิธีการดูง่ายๆก็ใส่มาแล้วให้มันอยู่ที่ มันจะล้นพอดีหรือว่าแค่ประมาณระดับเกลียวเนี่ยผมใส่ระดับครั้งแรกไปแล้ว แต่อันนี้ผมยังไม่ได้ใส่ใช้เลยนะครับ จะปิดแล้วก็ จะสตาร์ทเครื่องสัก5 นาที 3-5 นาทีเพื่อเป็นการล้าง น้ำมันเครื่องเก่าที่อยู่ข้างในให้ความร้อนมัน ต้มน้ำมันเครื่องใหม่ แล้วก็ เอาไปชะล้างข้างใน ตามฟันเฟืองต่างๆ ของเครื่องยนต์แล้วก็เดี๋ยวสักพักเราก็จะถ่ายออกแล้วค่อยเติมของใหม่เข้าไปเพื่อใช้งาน โอเคครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องกัน ข้างบนเรามาทวนขั้นตอนการใช้เครื่องนะครับ อันดับแรกก็คือเปิด บิดลงมาที่ on เพื่อให้อากาศเข้าไปในถังได้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เปิดมาที่สวิตช์ on ปุ่มแดงนะครับ Engine Switch on แล้วก็ Eco เปิด on ไว้ มันจะใช้รอบต่ำเราไม่ต้องใช้รอบสูง เสร็จแล้วก็เปิดน้ำมัน จะสตาร์ททิ้งไว้ประมาณ 5 นาที เพื่อให้น้ำมันเครื่องมันร้อนแล้วเข้าไปล้าง flushing พวกคราบเขม่า ต่างๆที่อยู่ในเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวเราจะน่าจะ แทบหมดแล้ว ครับ ข้นมากดำปีแล้วครับ อันนี้คือน้ำมัน 3 ปี เหมือนซีอิ๊วดำนะครับ ข้นมาก อันนี้ลืมบอกตรงๆ ลืมถ่าย เพราะไม่ค่อยได้ใช้จริงๆแล้วไม่ได้ใช้ 350 มิลลิลิตร ใช้กรวยเหมือนเดิม ก็แนะนำถ้าเป็นน้ำมันเครื่องของ Honda นะครับ คือขวดเขาจะเป็นกรวยเลย เติมง่าย นี่ผมหาไม่ได้ ก็เลย เอาตัวนี้ ของ Valvoline ก็โอเค อยู่ในเกรดที่ดี รถแข่งใช้กัน ใกล้จะเต็มละ เต็มแล้วในได้ละ เดี๋ยวถ้าเราตะแคงลงแล้วมันมีน้ำมัน ล้นออกมาก็ถือว่าใช้ได้ โอเค น้ำมันถึงมาอยู่ที่เกลียวพอดี ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยครับ พร้อมใช้งาน ปิดเข้าไปอย่างเดิม อันนี้ก็พอ ขันไม่ตึงมือพอครับ ค่อยๆเกลียวเสียแล้ว งานเข้า โอเคเรียบร้อยทำความสะอาด เรียบร้อยครับถ่ายน้ำมันเครื่อง Generator พร้อมใช้งานครับ
อ๋อ
นี่คือน้ำมันใหม่ ลองเปรียบเทียบดูครับอันนี้จะเป็นสีทองนะครับน้ำมันใหม่ และอันนี้ครับสีดำ ง่วนเชียง โอเคครับเพราะฉะนั้นเราควร ดูมันหน่อยอย่าลืม
ถ่ายน้ำมันเครื่องนะ
ใช้น้ำมันเครื่องครับเป็นการ
ให้ generator
ใช่เป็นการ รักษาให้มันอยู่กับเรานานๆ
แล้วรอบปกตินี่คือต้องถ่าย
ก็การถ่ายน้ำมันเครื่องทั่วไปเครื่องยนต์ก็6 เดือน 6 เดือนก็ ควรถ่าย ซึ่งกระป๋อง100 กว่าบาทนะไม่เป็นไรครับไม่ต้อง6 เดือนหรือ8 เดือนเนี่ยใช้ไม่ใช้ก็คือ ถ้าเราไม่ได้ใช้งานก็ไม่เป็นไรอยู่เป็นปีก็อยู่ได้แต่ถ้ามีการใช้งานไปหนึ่งครั้งแล้วมันเจอความร้อนแล้วเนี่ย ทีนี้ประสิทธิภาพมันจะถอยหลังลงไปเรื่อยๆตามระยะเวลาซึ่งทางบริษัททั่วไปก็เคลมมาให้แค่6 เดือน 6 เดือนถึง8 เดือน ตัวนี้เป็น Olein ตัวนี้เป็น synthetic blend ตัวนี้ก็คือเป็นกึ่งสังเคราะห์ ก็โอเคครับสำหรับเครื่องยนต์รอบต่ำๆใช้ได้สบายทีนี้แล้วจริงๆแล้วมันใช้กับพวกมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ความเร็วสูง ว่ารหัส30นี่เป็น ค่าความใสเอาง่ายๆดีกว่าถ้า40มันก็จะข้นขึ้นอีกหน่อย แต่เราใช้รอบต่ำๆแล้วก็เครื่องเรามันใหม่อยู่แล้วใช้30มันก็ใสมันก็ดี
อ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเจ้าของรถเป็นผู้หญิงอะเจ้าของ generator เป็นผู้หญิงแล้วจะทำยังไงอะ
ก็ไปร้านมอไซค์ครับ
อ๋อเหรอคะอ๋อ ง่ายๆแบบนั้นนะ
ใช่
โอเค
ครับแล้วต่อไปหลังจากที่เราถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วเราก็มีการ running มันทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีเดี๋ยวเราก็จะดับเครื่อง ทีนี้การดับเครื่องจะมีเกร็ดเล็กน้อยที่ผมอยากแนะนำนะครับ ผมจากที่ผมใช้มาเคยใช้มา3 ปีแล้วเนี่ยพอเราดับอยู่ๆไปดับกดสวิตช์ off เลยเนี่ยแล้วน้ำมันเข้าไปค้างในระบบจ่ายน้ำมัน ทำให้มีกลิ่นน้ำมันออกมาเวลาอยู่ในห้องเก็บ generator แล้วทีนี้มีผู้รู้เขาแนะนำมาว่าให้เราปิดน้ำมันก่อนหมุนน้ำมันไปที่ off แล้วปล่อยให้เครื่องดับไปเอง ข้อดีก็คือจะไม่มีน้ำมันมาค้างในระบบมาค้างที่สายน้ำมันจะไม่มีการกัดกร่อนพวกซีลยางพวกอะไรครับเดี๋ยวผมพาไปดู ตัวอื่นเราไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องทำอะไรเลยเครื่องก็เดินอยู่อย่างนี้ ให้เราปิด ตัวนี้ที่เป็นรูปปั๊มน้ำมันถังน้ำมันบิดมาที่ off แต่ก่อนบิดเนี่ย ผมจะปิดโหมด eco คือให้มันเร่ง เพื่อน้ำมันจะได้หมดไวขึ้น แล้วก็ปิดน้ำมันเลยครับใช้เวลาประมาณ2 นาที ครับเดี๋ยวก็ลองดับดู โอเคครับ ก็เรียบร้อย นะก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆ คือพอน้ำมันมันหมดที่ในระบบการจ่ายไม่มีค้างในคาบูหรือในอะไรก็แล้วแต่ข้างในเนี่ย มันจะไม่มีกลิ่นออกมารบกวน เวลาที่ในห้องเก็บเจนของเรา นี่เราก็ไล่ปิด ปิดไฟ ตัวนี้ก็ถูกปิดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็ มาปิดน้ำมันปิดอากาศ แต่ตรงนี้เราเปิดไว้ก่อน ช่วงน้ำมันมันขยายตัวแล้วก็เปิดไว้ก่อน เปิดให้อากาศมันเข้าไปถ่ายเทข้างในก่อน แล้วก็รอเครื่องเย็น เดี๋ยวเย็นๆจะ ทำความสะอาดเครื่องสักหน่อย น้ำสบู่ทำความสะอาดใช้มานานไม่เคยทำความสะอาดมันเลย เนี่ยก็จะออกมาแล้ว ครับ ก็คลิปนี้การ maintenance เครื่องปั่นไฟก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ